ใจเย็นๆจ้ะหลานเขาหยอกเห็นไหมใครๆก็รู้ว่าเราหยอกแก
ไม่ต้องมาพูดเลยฉันไม่สนใจหน้าเธอหรอก
แล้วเจ๊จะขึ้นเพื่อ
โอ้ยอีปากนรก
สมหน้า
อีสมน้ำหน้า
เราต้องใจเย็นๆอย่า
ทั้งบ้านเลยนะเขาพูดกันเนี่ย
ขา
พูดหยาบคายนะ
ไม่กูไม่ทิ้งเลยนี่กูจะให้ตกนรก
ไปด้วยกันนะเจ๊
อุ้ย
โอ้ยคนนี้ก็ดีคนนี้เหรอ
เจ๊ ไปด้วยกันนะนรกอ่ะไปเถอะ
กูไม่ไปกับมึงหรอก เฮ้ยให้มึงตกนรกอีก
อ่ะเจ๊ก็ไปกับหนูนี่หนูไปด้วยไปด้วยกันสองคนจะได้ไม่เหงาจะได้ไม่เหงา
เฮ้ยไม่ต้องมาพูดหรอก พระสงฆ์ก็สั่งหมดเลย
ตกนรกนะตายนะอยากตายกันเหรอ
เออ
ให้มันตายไปสิ
ก็เจ๊ก็จะไปกับหนูดิ
อ้าว
เอ้ยกูไปกับมึงที่ไหนล่ะ
ไปด้วยกัน
ดูมันนะปาก
เดี๋ยวเหงา
ไม่ได้เจ๊ถ้าเจ๊ชวนใครไปนรกอ่ะต้องไปเป็นเพื่อนเขา
จะเป็นเพื่อนได้ยังไง
เขาบอกแบบนี้ ก็เจ๊เป็น
แล้วเจ๊
ห้ามแช่ง
เฮ้ย
จะให้หนูไปคนเดียวได้ยังไงอะ
เขา
เฮ้ย
อย่าเสียงดังเดี๋ยวเจ๊จุกออกมาว่านะ
อย่ามาพูดนะ
ตัวเองอยากจะให้เขาไปนรกตัวเองก็ต้องไปก่อนนำทางไปก่อนเลยจ้ะหนูไปไม่ถูก
อุ้ย
ไม่ต้องมาเย้ยยออย่างนี้เลยอีปากอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็พูดกับเราก่อนเลย
ฉันไปไม่ถูก เชิญนำทางเลยจ้า
แต่ลุงอย่าไปฟังมันนะอีเนี่ยปาก
และเสร็จลุงอย่าไปฟังอีกคนนึงพูดนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มา
ยุแยงตะแคงรั่วเออไม่ต้องมานะ
นะพรุ่งนี้ไม่มาแล้วนะ
อีปากอย่างเงี้ยเหรอคนเขารู้กันหมด
ลุง หนูถามเลยสินะลุงมีพี่แบบนี้นี่ทนไปได้ยังไงเนี่ย
เครียด
อุ้ย
เออ
อุ้ยเจ๊ลุงเขาบอกเขาเครียดมากเลยที่มีพี่สาวอย่างเงี้ยเขา
ใช่
เขาใจร้อนนะ
บอกว่า
ใช
ไม่ใจเย็นพูดจาเพราะๆ
่
โอ้ย
ใช่
อย่าหยาบคาย
อีปากอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเครียดกับมันหรอก
โอ
ขนาดนั้นลุงเขา
้
โอ้ย
ยังด่าไม่ว่างไม่เว้นเลยตายตาย
เอ้ยไม่ต้องมาขึ้นกับฉันอย่างนี้ละพี่โนดรู้เรื่องกันหมด
นะ ลุง พระสงฆ์
ส่งพูดเองเชื่อไหมล่ะเชื่อไหม
อุ้ย
กูไม่เชื่อหรอก
โอ้ขนาดพระสงฆ์ยังไม่เชื่อเล้ย
โอ ยมาพูดอย่างนี้เย็นยอมากเกินไปแล้ว
โอ้ยนะลุงพระสงฆ์เขายัง
บ้านเราไม่ได้มีอย่างนี้เลยนะ
พี่ต้อยใจเย็นเป็นไหม
เออนะลุงพูดสินะลุง
โอ้ย
นั่งนิ่งๆได้ไหม
นิ่งมันนิ่งได้แต่ปากมันไม่อยู่สุขกันแหละ
เนี่ย ก็ให้มันพูดไปคนเดียวพี่ต้อยอย่าไปยุ่ง
ต่อไปนี้จะอย่างนี้แล้ว
อย่าไปยุ่ง
อันนี้น้าหมอพูดอันนี้ดีกว่าเขาบอกว่าถ้าเจพูดอันนี้ได้เดี๋ยวเขาให้เงินเขาว่าอย่างนี้ให้เจพูดตามว่าหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
โอเค
พูดได้ไหม
พูดตามมัน
หีบมากมาย เอาละหีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
พูดไม่เป็นเลย
เขาให้ตังค์นะเจเขาว่างี้
พยายามหน่อยพยายามหน่อย
1,000เลยนะเจ๊อ่ะเจ๊ตามหนู
โอ้ หีบ
หีบก่อน
หีบ
ยาช้าหีบมากมายยกหลายหีบยกหีบหนีเยอะ
สอนภาษาอะไรเนี่ยชีวิตเราไม่เคยอย่างนี้เลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวทีละคำแล้ว
เรียบร้อยหมดเลยที่
เอาใหม่สิ
ทีละคำแล้ว
บ้านน่ะ
เอาทีละ
ค่อยพูดเร็วๆนะ
เดี๋ยวมีรางวัล
ท่อน
อ่ะ
ให้
หีบมากมาย
หีบมากมาย
หลายหีบ
หลายหีบ
ยกหีบหนี
ยกหีบหนี
อ่ะพูดเร็วๆเลย
หีบมากมาย
หลายหีบ
หลายหีบ
ยกหีบหนี
ยกหีบหนีอีนี่
อุ้ยโอ้ยเขาเก่งอ่ะ
อ้าว เจ๊ต้องพูดพร้อมกันเลย
เอ้ยไม่ต้องมาพูดหรอก
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
โอ้ยสิลุงบ้านเราตระกูลนั่นกันหมดเลยพระ
เก่งอ่ะ
พูดเนี่ยใส่แว่นแล้วเห็นไหมมองหน้าชัดไหม
สงฆ์สอน ชัด
เออ
ชัด
ต้องใส่ไว้นะ
ชัดสิว่าจ๋า
แล้วเดี๋ยวนี้เขายังขยี้ตาอยู่ก็มีบ้างอะนะ
ก็มีบ้างใช่
ไม่ได้ขยี้เลยสักนิดนึง
คุณเล็กบอก
อืม
เออดีแล้วดีแล้ว
ชีวิตบ้านเราเลอเลิศนะพระสงฆ์จัดการเนี่ย
คุณเล็กบอกว่าหายห่วงเลยครับที่รู้ว่าป้าต้อยมองเห็นแล้วดีใจมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณ
ไม่ต้องมาดีใจ
ขอบคุณนะ
มากเลยอ้าวเขายินดี
อย่างนี้หรอก
เขายินดีด้วย
ด้วย
โอ้ย
ว่ามองเห็น
พูดอย่างนี้นะจริงนะ
นี่
แจงพูดอะไรก็ผิดอ่ะ
แต่ว่า
จำ จำได้ไหมเมื่อก่อนตาสองข้างมองไม่เห็นเลยจำได้ไหม
โอ้ไม่ได้จริงอย่างนั้นเลย
นะ
เขาลืม
จำไม่ได้เขาลืม
เขาลืมเขาลืม
ไม่ลืมละ
ขนาดตามองไม่เห็นยังลืมเลย
เนี่ย ไปผ่าตามาเนี่ยถึงมองเห็นรู้ไหมอืม
เหนื่อยเนอะ
อืม
เหนื่อยกับเจมากเลยวันหนึ่งอะ
ไม่ต้องมาเหนื่อยกับเราเลยอีปากนะเรา
เดี๋ยวจะเบื่อเจ๊ต้อยกันนาต่อยาวๆเนี่ย ไหวกันหรือเปล่า
หนูยังเบื่อเลยค่ะพี่
บอกสามคนจะเหนื่อยแล้ว
ไปเถอะ ไม่ต้องมาอยู่
เอา
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวคนเราก็เต็มที่หมด
เจ๊แล้วเวลาหนูไม่อยู่เจ๊ก็ร้องเรียกคิดถึงหนูนะ
อืม
กูไม่คิดถึงหรอก
อะไรให้พี่จอยโทรวิดีโอคอลหาหนูทำไม
โอ้โหกูไม่เคยให้โทรนะ
โอ้โหวันนี้โทรไปแมป
โอ้ย
เจ๊
อย่าไปฟังมานะ
ที่เจ๊โทรบอกว่าให้พี่จอยโทรวิดีโอคอลหาหนูแล้วบอกว่าเจ๊ฝากซื้อขนมหวานหน่อยทำไมเจ๊เป็นคนแบบนี้อ่ะ
อืมอืม
กูไม่ได้ฝากอะไรนะนี่โอ้โห
ไม่จริงไม่จริงเลยเนาะไม่เคยโทรเลย
อีน่าย ขวักควาย
หน้าอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
ขวักควาย
ผักควายคืออะไร
คืออะไรคืออะไร
หน้าควายไง
โอ
โอ้ยบ้าน้เราเนี่ย
เอาไปเปรียบอย่างนั้นได้ไง
โอ้ยบ้านเราตระกูลใหญ่โตหมดเลย
ที่เวลาฝากซื้อขนม
ไปว่าเขาไม่ดี